วิดีโอนี้อัดไว้ฟังเองครับ กลัวลืมครับ คือชีวิตเนี่ย บางทีเราดิ้นตามชีวิตไปมากๆเนี่ย ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ อ่ะ ถ้าผมบอกว่าเขาสอนหนังสือเนี่ย เวลาที่เขาจะวัดว่าคนสอบผ่านไหมเนี่ย ก็จะมีทำข้อสอบถูกไหมครับ เวลาที่จะเข้าทำงานเนี่ย ก็จะมีการสอบคัดเลือกประเภทต่างๆ มีการสัมภาษณ์ด้วย ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกันครับ ตำแหน่งในในสากลจักรวาลเนี่ย บางครั้งก็ต้องอาศัยคนที่ผ่านการทดสอบบางอย่าง ซึ่งโลกใบนี้เนี่ย เวลาถ้าถ้าเปรียบเทียบกับเวลาที่เป็นเวลาในภพภูมิ เช่นเทวดาอะไรพวกนี้ เวลาบนโลกนิดเดียว แต่คนเราเนี่ย บางครั้งด้วยบททดสอบง่ายๆ เช่นเงินอำนาจกินกามเกียรตินี่แหละ เราทำร้ายกันง่ายๆ วันนี้เรามาคือผมไปเจอสูตร เขาเรียกว่าสูตรเหมือนเหมือนคล้ายๆโกงข้อสอบแล้วกันนะครับ แต่มันไม่ใช่การโกงข้อสอบอะไรอย่างนั้นหรอก แต่รู้ว่าเราควรทำข้อสอบยังไงในชีวิตนี้นะครับ ชีวิตของเราเนี่ย บางทีเราเกิดมาเนี่ย มันมีสองจุดที่ต้องไปกระจ่างนะ ด้วยตนเอง จุดแรกก็คือการที่เราไม่เป็นทุกข์ง่ายๆ พร้อมกับดีได้ง่าย ไม่ไปสร้างเหตุแห่งทุกข์ง่ายๆ ไม่ไปอย่างเช่นไปติดยาง่ายๆ ไปทำร้ายคนอื่นง่ายๆ ไปวุ่นวายกับคนที่แบบมีปัญหาชีวิตเคร่งเครียดง่ายๆนะครับ ก็คือไม่เป็นทุกข์ง่ายๆ แบบเช่นอยู่ดีๆก็ไม่ไม่กังวลง่าย บางทีความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความคิดของเรานะครับ ไปเจริญสติ เพื่อให้เรามีความสว่างสดใสในตนเอง ไม่ไปทำข้อเสียง่ายๆ และพร้อมที่จะดีได้ง่าย นี่คือจุดที่หนึ่ง ไปกระจ่างด้วยตนเองนะครับ ผมก็จะพยายามกระจ่างก็ฟังวิดีโอสั้นนี่แหละ จากนั้นครับ จุดที่สอง คือการที่เราไปแบบใส่ใจตนเองหน่อย เพื่อไปเจอเป้าหมาย ไปเจอความฝัน ไปเจอคำตอบที่ใช่ ที่มันดีจริงๆ จากนั้นมาจ่ายเวลาให้กับมัน ดึงพลังมานะครับ ไปเจออะไรก็แล้วแต่ เปลี่ยนเป็นพลัง ทั้งดีและไม่ดีเนี่ย เปลี่ยนเป็นพลัง ระดมพลังมา เพื่อไปสู่เป้าหมายตัวเลือก หรือความใฝ่ฝันที่งดงามนั้น ลองดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เอาแค่สองจุดนี้แหละ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราดิ้นไป โดยเฉพาะดิ้นไปกับคนบางคนเนี่ยวิจารณ์เรา บางคนเรารู้สึกว่าเรารักเขามีค่านะครับ แต่เคยเห็นไหมครับว่า อ่า อย่างบางทีในเรื่องของกามเนี่ย หรือเรื่องของแฟนเนี่ย บางทีตามจีบ เข้าอกเข้าใจกัน คือตามจีบกันอย่างมาก แต่ถึงเวลาที่เป็นวิกฤตเนี่ย มันเหมือนกับ ผมไม่ได้พูดถึงแฟนทุกคนนะครับ แฟนบางคนเนี่ย มันเหมือนเขาปล่อยเราก็คือสนุกอะ สนุกร่วมกันได้ แต่เวลาที่เผชิญความทุกข์เนี่ย ไม่ได้มาช่วยแก้ปัญหา ไม่เกี่ยวกับว่าเจอทุกข์แล้วทุกข์ด้วยกัน ไม่เกี่ยวนะครับ เจอทุกข์แล้วต้องแก้ปัญหาด้วยกัน แต่ในชีวิตของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เลย คนที่ support เราตลอด แม้แต่เราทำผิดยังมาช่วยแก้ไข ยังมาช่วยดูแลให้ รับภาระของเราไป ก็คือส่วนใหญ่นะครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นส่วนใหญ่ ผมไม่ไม่ได้บอกว่าคนอื่นจะไม่สามารถดูแลเราดีเท่าพ่อแม่ ถ้าเราเจอก็ดี แต่ทั้งหมดเปลี่ยนได้ที่ตัวเรา ก็คือการที่เราจริงใจ การที่เราสนใจใส่ใจดูแลตนเอง ดูแลผู้อื่นด้วยความจริงใจ อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาส ให้เราได้เจอมิตรแท้มากยิ่งขึ้น คือบางคนเนี่ยตำหนิอ่า ถามว่าคุณไปตำหนิเขาไปวิจารณ์เขาเนี่ย ไปมองว่าเขาเลวร้ายเนี่ย ได้ให้อะไรให้ได้ให้อะไรเขาบ้าง อะไรประมาณนั้นนะครับ นึกภาพนึกภาพนะครับขำๆนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่การวิจารณ์สังคม แต่เป็นสองจุด ที่ไปกระจ่างแล้ว จุดแรกเนี่ยที่บอกว่าไม่เป็นทุกข์ง่ายๆ ไม่พาตนเองไปเสื่อมเสียง่ายๆ เพราะว่าอะไรครับ บางครั้งที่เราเป็นทุกข์ง่ายๆ เราพาตนเองไปเสื่อมเสียง่าย เราเคยชินกับการที่ เราเจออะไรดีๆอ่ะแต่เราไม่ทำอ่ะ เราก็จะติดนิสัยอย่างนั้น แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต มันก็จะสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราง่ายๆ ในวันที่เราไม่รู้ แต่ถามว่าถ้าเราไม่ตั้งใจค้นหาจริงๆว่าคำตอบที่ใช่เป้าหมายที่ดีของของเราเองจริงเนี่ย ถ้าเราไม่ค้นหาไม่ใส่ใจจริงๆบางทีไม่เจอนะครับ แต่การที่เราค้นหาใส่ใจแล้วเนี่ย เราก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติ แต่เรามาจ่ายเวลาให้กับมันเพิ่มขึ้นทุกวัน เราจะเข้าใจเราจะกระจ่าง เราจะทำได้ดียิ่งขึ้น เราผ่านชีวิตเราเสพสัมผัสชีวิตเนี่ย เราแปลงพลังทั้งหมดเนี่ยมาใช้เพื่อก้าวเดินในวันนี้จุดเริ่มต้น ก้าวสู่เป้าหมายของเรานะครับ คือเจอเจอมาระหว่างขับรถซื้อกับข้าวนะครับ ก็นึกออก ก็บาดเลยเผื่อว่าคือผมมาฟังเองด้วยนะครับ เผื่อใครได้ นำไปใช้ประโยชน์กับการทำการบ้านผ่านวิดีโอหมายเลขต่างๆมา ก็จะใช้ได้